สวัสดีค่ะ ช่องรวมรถมือสอง jk ค่ะ คลิปนี้นะคะเรามีรถสวยๆ ราคาย่อมเยานะคะ มาฝากทุกๆคนอีกแล้วนะคะ Honda City ปี ศูนย์สี่ ค่ะ เครื่อง idsi เกียร์ auto นะคะ ราคาเพียง หกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ เครื่องเกียร์ดีนะคะ แอร์เย็นฉ่ำๆนะคะ ภายในก็สวยสะอาดค่ะ ภาษีไม่ขาดนะคะ มีเล่มเอกสารชุดโอนครบๆนะคะ สียังเงายังสวยนะคะทุกคน ชุดแต่งรอบคันนะคะ ล้อแม็กหล่อๆกันเลยทีเดียวค่ะ ปลายท่อ จี เอส นะคะ สีสันภายนอกนะคะ มีริ้วรอยบ้างตามอายุการใช้งานนะคะ ตำหนิมากที่สุดก็ตรงสเกิร์ตหน้าที่เราเห็นนี้เลยนะคะทุกคน รวมๆก็ใช้งานได้ปกตินะคะ รถสวยๆสภาพดีนะคะ ถ้าใครไม่ซีเรียสเรื่องสีภายนอกนะคะ โอเคเลยค่ะ สีก็มีเพียงแค่ไม่กี่ชิ้นนะคะ มีริ้วรอยบ้างตามอายุของเขานะคะ เขาปี ศูนย์สี่ นะคะ Honda City ตัวนี้นะคะ สนใจดูรถได้ที่จังหวัดนครปฐมนะคะ แถวแถวศาลากลางนะคะ จังหวัดนครปฐมค่ะ ท่านใดสนใจนะคะ สายตรงหาผู้ขายได้เลยนะคะ เบอร์โทรติดต่อผู้ขายนะคะ อยู่ที่ใต้คลิปนี้เรียบร้อยแล้วค่ะ เกียร์ออโต้นะคะ ภายในสะอาดสะอ้านนะคะ ทุกคนตามรูปนี้เลยนะคะ กระจกไฟฟ้าสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอลาไปก่อนพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ